วันนี้นะคะเฟิร์นจะรีวิวสกูชี่ที่มิวให้มานะคะ หรือเพื่อนให้มานั่นเอง คลิปที่แล้วนะที่ อะไรแล้วนะ ที่คลิปไหนไม่รู้แหละนะ เฟิร์นอ๋อยังโอเค ใช่โอเคนะคะ อันนี้นะ มิวก็เขียนมาด้วยว่า เฟิร์นอ่านหมดแล้วนะ FC ใบเฟิร์นจากมิวนะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ส่วนข้างหลังเขียนว่าฝากลง YouTube ด้วยล่ะ หัวใจ love แล้วก็หัวใจแล้วก็ใบสระเอสระอี underscore เอ้ยบอไอใบสระเอฟอฟันสระอี underscore การันนอหนูนะ ใบเฟิร์นนะ โอเคไปเปิดอ่านด้านในกันเลย เดี๋ยวเฟิร์นนี่เป็นแบบนี้ มีวาดรูปสวยมาก โอเค เดี๋ยวเฟิร์นอ่านก่อนนะ สวัสดีนะใบเฟิร์น เราส่งสกุชชี่แซนด์วิชไปให้เธอแทนคำขอโทษที่ส่งพัสดุช้า พัสดุเราอาจจะมีน้อยแต่ให้ด้วยใจนะจ๊ะ และฝากติดตามเราด้วยนะ ขอบคุณจ้ะ ช่องเรา เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ การพิชาคงแก้วจากมิว love FC ใบเฟิร์น สกุชชี่แซนด์วิชน่ารักนะ แต่มีตำหนินิดหน่อย นี่ค่ะ และมิวก็มีภาพมาให้ด้วย FC ตัวใหญ่เลยเนี่ย นี่ค่ะ นี่คือใบเฟิร์น นี่คือเรานะ มิวว่าน่ารักมากเลย ถ้าอ้วนเหมือนในภาพก็ดีนะ แต่นี้เราผอม นี่นะคะ คือสกุชชี่ที่มิวส่งมาให้เป็นอันนี้ค่ะ ตำหนินี้ความจริงมันไม่มีแต่เราไปแกะนะ เพราะเราไม่ชอบเราก็ขออภัยด้วยที่เรามือ เขาเรียกมือบอลไปหน่อยนะ เลยต้องไปแกะ เพราะตรงนี้มันจะเป็น <coughs> แมกเนตอะ นี่นะคะ หอมมาก นี่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็ขอขอบคุณมิวมากนะ ที่ส่งของมาให้เรานะ เราชอบมากค่ะ ดีใจมาก บ๊ายบายค่ะ